สวัสดีจ้า สวัสดีทักทายลูกสาวหลาอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่ง ให้รถเอ่อ รถไถมาปั่นปั่นหญ้าให้พี่น้อง แปลนดีอยู่จ้า แต่ว่ามันมีความเสียหายเกิดขึ้นพี่น้อง มันปั่นเอาเอาต้นอ้อยก็เลยหยุด <laughs> หยุดทำการปั่น หาวิธีใหม่เฮ็ดจ้า เดี๋ยวสิให้เบิ่งขอเปรียบเทียบอันนี้ อันนี้ ที่รถไถปั่นแล้วเด้อจ้ะ นี่ อันนี้ที่ยังบ่ทันปั่นเห็นบ่พี่น้องมันสิบางกว่ากัน อ้อยบางกว่ากัน อันนี้หนานี่ท่านได้ปั่นหนา หนาเอียนเลยจ้ะ รถไถเพิ่นก็เลยบ่ปั่นต่อจ้ะเพราะว่ามันเกิดความเสียหาย นี่ซุมนี่บ่ทันได้ปั่น แถวนี้ปั่นดินแล้วเห็นบ่พี่น้องบางคักบ่ ที่จริงอ้อยหนาคือกันเลยเด้อจ้ะ แต่ว่านี่ ปั่นแล้วก็สิประมาณนี้ นี่เบิ่งข้างนี้อีกบัดนี้ข้างนี้บ่ทันได้ปั่น ข้างนี้บ่ทันปั่นเห็นบ่ ความหนาแน่นของอ้อย มันแตกต่างกันเลย รถไถก็เลยหยุดปั่นจ้า เดี๋ยวเราหาวิธีใหม่ เดี๋ยวเราหาวิธีใหม่เด้อจ้า ขอบคุณหลาย ๆ จ้าที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้แหน่เด้อ ลูกสาวหลาก็อยู่ ไฮ่อยู่นาคือเก่าล่ะจ้า